ครับก็สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithaphthai นะครับ อ่าวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่าส่งผลไม้มาให้นะครับผม อะไรครับนี่โอ้โหดูครับ
มะพร้าวถอดเสื้อ
มะพร้าวถอดเสื้อเขาว่างั้นนะครับผมเป็นยังไงครับ จีลองชิมดูดูหน่อยไหม ฮะ <laughs> เอาพ่อใหญ่เอา อ่ะกินเป็นไหมนี่
พ่อใหญ่ลองกินดูซิครั้งแรก
เอาอันนี้ออกทำไม
อร่อยไหม ฮะ
เอาเปลือกออกทำไม
เอาออกให้
อ่ะเช้าอ่ะ
กลัวติดคอเนาะ
ก็กินก่อนไปไรครับ
แม่กลัวติด
เดี๋ยวก่อน กินเป็นไหมครับนี่ ถือไว้ ให้แม่วันจันทร์ด้วย
ถือไว้ครับไม่กินสักทีครับ
ถือไว้ไม่กินสักทีครับอ่ะ ให้แม่วันจันทร์ เรียบร้อย กินได้ยังครับ อ๋อกินแล้วอ่ะ กินกินกินอร่อยไหมเออ
มะพร้าวถอดเสื้อ
ข้าวถอดเสื้อนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เหมามะพร้าวถอดเสื้อมาให้กับ ครอบครัว Family Srithaphthai นะครับวันนี้
อร่อยไหมครับ
ให้สุพรรณษาดู
ไหนลองชิมสิ
<laughs>
โอ้โหน้ำหวานนะครับผม ยังช้างกินแล้วอ่ะ
นะครับผมกินบ้างครับ
เอา
ไหนของสุพรรณษา
เดี๋ยวแกะก่อน
ขอให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้
อู้ น้ำรั่ว
อ่า ได้ซื้อมะพร้าวถอดเสื้อให้ ช้างครอบครัวแฟมิลี่ได้กินนะครับผมสุพรรณษา กินไหมลูก อ้าวสุพรรณษาทำไมไม่ไม่กินน่ะ
กินไม่เป็นครับ
สุพรรณษาหยุมปากทำไมลูกทำไมไม่กินอ่ะ
อะไรมาหาพี่
มีใครป้อนสุพรรณษาบ้างหรือยังนี่
มาครับผมป้อนบ้างครับ
ไม่ใช่ป้อนเขาแล้วบอก ทางหนึ่งแล้วโอ้ไม่น่าละอิ่มแล้วละมั้งเอามานี่มานี่เอามาให้ตัวอื่นเออ โอ้จีกินเองเลยมาคุณแม่ยกมานี่
อืมหวานว่ะ
สุพรรณษาไม่เอาใจยักษ์น้อยล่ะ น้ำนอนใจได้แล้วยังน้อยอ่ะ
น้อยกินทุกอย่างครับ
เออ
เออลองอีกครับ
เหลือไว้ให้มงคลด้วยนะ ก็เอาแล้วอะไรจ้ากินเรื่อยเที่ยง ช้างกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วไม่ต้องอันนี้หรอก เออ ทั้ง ทั้งตัวใหญ่กินได้ทั้ง อันนี้เลย เนี่ย ดูต้นนอกกินดิ เนี่ย เคี้ยวหมดเลยทั้งมันทั้งกรอบ หอมหวานชื่นใจ เหลือให้สิริมงคลสักสี่ลูก
ภาษานี่ไม่กินครับ มันไม่กินเปลือกหรอกนะ
ใช้ไปแอบป้อนสุพรรณษาก่อนหรือเปล่า เพราะวันจันทร์ไม่กินเปลือกอีกถอดเปลือกออก
จ้าเอาเท่ากันเลยจ้า
ไม่เลย เอา เอ็กเอ็กเอ็กนี่เอาเออ อร่อยเข้าเลย มะพร้าวเนี่ย
ลองชิมหน่อยครับ
หอมหวานชื่นใจ
โอ้ยอยากลองชิม
อืม ยังน้อยติดใจฮะ ครับเออ เสียงเคี้ยวดัง เหมือ
<laughs>
น่าอร่อยจังเลยช้างกินเนี่ย
ดูครับเดี๋ยวเรามาชิมกันบ้างครับ
คนบ้างสิ อืม น้ำกระเฉาะเลยอือ
โอ้ย ยิงใส่แม่
อือ เพิ่มพลังหน่อยครับเดินทาง
อืม
อือหือ ครับเหมือ เดี๋ยวให้มงคลหน่อย
อือ
อืมพอแล้ว
พี่สักอันคนเลย
อ่ะ เอาให้มงคลก่อนอ่ะนี่อ่ะ ไปจิไปให้มงคลไป ถอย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 ไปไหนนั่นน่ะ
อืมแม่
สุพรรณษาไม่กินกับเพื่อนเลย มาจิ
ครับ
เดินไปเลยครับ เอา เออพอแล้วให้มงคลหน่อย
โอ้ย
อ่าพ่อใหญ่กินหญ้ารอตรงนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราไปให้มงคล
เราไปให้สิริมงคลกินบ้างครับ ก่อนออกเดินทางครับ อืมเสียงน้ำครับ
เลยครับตามมาเลย คนมาแล้ว
มะพร้าวถอดเสื้อ
เออมะพร้าวถอดเสื้อ
อืม อร่อยมากครับท่านผู้ชม หกเต็มมือเลยครับ น้ำเยอะครับ
ครับผม เอา อ่า โอ้ติดใจติดใจ คนบอกว่าติดใจครับติดใจ
ติดใจครับติดใจ
ติดใจครับ ถอยถอยถอย ติดใจติดใจวันนี้สวยช่วยขาก่อนช่วยขาเสียง เสียง อ่าติดใจติดใจเฮ้า สุดยอดเลย อร่อยมาก
ของอร่อยครับ
โอ้จีอร่อยเหมือนกันเนาะ เยอะนะจีเนาะ
ครับกินกันครับ
ติดใจติดใจ ของแซ่บว้ากระเชาะน้ำเลย
ว้า น้ำกระจายครับ
เออ อืมโอเคครับ
อืม
หวานหอมชื่นใจ เอาขอบคุณครับกันเร็วถอย ครับผม สวย เสียงหน่อย เสียง อีกเสียง ครับผม หมดแล้วนะครับโบเบแล้ว อะไรอ๋อ
ดูครับอย่าเพิ่งครับ
กินเหลือ
ดูเปียกเต็มมือเลยครับ
อ่ะไม่ให้ช้างบอก พอยัง
อืม
อ่ะ ให้มันคนต่ออ่ะ
อืม
อืม อืม โอเค หมดแล้วคนหมดแล้ว
ดูครับขนาด ยังเปียกเท้าเลยครับ น้ำเยอะจริงครับ
เดี๋ยวเรา ไปหาพ่อใหญ่กันครับเดี๋ยวเอาพ่อใหญ่ขึ้นรถแล้ว
ครับ
มาเลยครับ
ติดตามชมได้ที่ช่อง Elephant World นะครับไม่ใช่ <laughs> ฟูจิ Channel ครับ
มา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 
พาแก้วนี่เขาไปเห็นงานด้วยเหรอครับ
ไปครับไปสารคาม
ว่าจะไปด้วยกันครับ
มาครับมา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 
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วครับตอนนี้
มา มา
โอ้ตอนนี้เหนียวมือไปหมดแล้วครับ
มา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  มามา มา มามา มา โอ้
พ่อใหญ่ตามสั่งครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะได้เดินทางแล้วนะครับ ขอตัวช้างขึ้นรถก่อนนะครับผม อ่ะ ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่ส่งผลไม้มาให้นะครับเป็น มะพร้าวถอดเสื้อนะครับผม <laughs> อร่อยมากนะครับ กินทั้งควานทั้งช้างเลยนะครับผมหอมชื่นใจนะครับขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม เจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้ พวกเรากับครอบครัว Family SRITHAPTHAI กับช้างพ่อใหญ่ครับถอย ก็ต้องขอขอบคุณครับบนสูง บน บนสูง บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม